หลอมรวม skin Kai'Sa ชืบ นี่โอ้โห ไม่ผิดหวังที่อุตส่าห์เก็บไว้รอเลย วันนี้จะเล่น Kai'Sa นะครับ Kai'Sa ADC ลุงที่ใช้ rune Domination นะครับเคียร์ตอนเป็น Hero Base ส่วนสำรองเป็นสาย Precision นะครับพร้อมกับสกิน K/DA All Out Kai'Sa Prestige Edition ชอบทรงผมมันวะเหมือนซามูไรเลยไม่รู้ทว่า
I need to gather my strength.
นี่เก้าอี้ โอ้โห ตีลังกาม้วนตัว เฮ้ย เก้าอี้ลอยได้ <laughs> โคตรสง่างามเลย skin เนี้ย อุ้ย เอา sorry กด cancel ไม่ทัน เดี๋ยวนะทำไมทีมเรา AP เยอะจัง ป่า AP top AP mid AP โอเคพลาดไปหนึ่งตัวแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ย ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก มันเป็นแผนไง ให้มันดันมาแล้วก็ถ้าป่ามาอย่างเงี้ย มันจะได้ gank ง่าย พร้อมบวกครับ พร้อมบวก เดี๋ยวมันจะมาสมัย เออ นั่นแหละ เยี่ยม <laughs> เตะเดียวหน้ากระเด็นไปโน่น แต่เจ๊ดันฟรีอะดิ โอ้โห เอาเพจไปครึ่งหลอดแล้วอะ มามามา เอาแล้ว อุ้ยถอยดีกว่าถอยดีกว่า ulti มา ulti สวย
There.
ฮิวให้โอเคเจส ไม่ใช่เจสดิไลท์ทีพี ระวังนะ top lane โอ้โหมันปล่อยลิฟต์บนว่ะ เฮ้ย สวย ได้ไหมลีซิน เอาเรื่อง เดี๋ยวจิง ulti
I came for the hunt.
<laughs> จิง ulti ไปกลางวะเลือด low ตายเลย
Stay.
เฮ้ยลีซินมาวะ โอเคพอละ
Hold out.
โอเค สวยงาม เฮ้ยลีซินเข้ากลาง เจ๊ตายแล้วโอ้โหโคตรซีซีดูดิทีมเราอ่ะ <laughs> นี่ยังไม่รวมเลียวน่าเลย super CC แบบนี้แหละโอกาสชนะเยอะ
Exploit them.
อุ้ยลีมาว่ะ เพื่อนเราก็มานะเอาได้ โอ้ เฮ้ย ถอยเลยอุ้ยเฟลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
The void consumes everything.
เอาแล้วโดนดักเฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตรงนี้ เอาเดี๋ยว ตายซะ ฮ่าฮ่าแรมเพจไปเลย มาอะไรกันเยอะแยะ สงสารเซราฟีนโดนดัก ลีซินแฟต ได้เหรออุ้ยแฟตล็อก โอ้โห เฮ้ยออกมาออกมา โอเครอดได้ไงเนี่ย เลนกลางแม่งเจสแม่งดันอย่างเดียวเลยวะ <laughs> นักดันป้อมในตำนานตึงแต่ลิซันด้าก็ teleport ซ้อนสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเราได้ลิฟต์ตัวที่2
That's
โอ้ยขาดอีกแค่3 stack เองอะ ระวังนะระวังถอยถอย โอ้ยชิบหายละ ผมจะไปฟาร์มอคูไม่เอานะ โนมันเยอะอะ
We are all
เฮ้ย โอเครูทสวย แตก ต่อได้เมียนติ เฮ้ยข้างหลังช่วยด้วยช่วยด้วย อ๋อบินไม่ได้วะฮัลโหลกด R รัวๆเลย จบแล้ววะ
Trees. How I missed them.
อุ้ย ตกใจ ซับต้องเดินกับผมเอ้ยนี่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  ไม่ต้องละโอ้ shit โอเค ไหวปะเนี่ย เมียนติ
Seven.
โอเค
I like it here. I just might stay.
โห What the fuck
I'll be back.
เออ KDA all out อันนี้ KDA all mid <laughs>
Don't die.
เดี๋ยวนะ เยอะตรงเนี้ยถอย ไม่ เอา เออ เนี่ยแหละ ต่อได้ สวย บอลลอน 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 เฮ้ย ไพ่ เหลือไพ่ บอลลอนมา ผมมีฮิลอยู่ น่าจะได้บอลลอนฟรีแล้วมั้ง เฮ้ สวย อ่ะ พลังทีมไฟท์ ลิซันด้าไม่มี TP ด้วย เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย ไปเปิดในป้อมเลยเหรอ โอเค อุ้ย จิงยังฟรีอยู่ โอเค nice โอ้ย ไลฟ์ฟรี
That's a dozen.
ลิซันด้าไม่ยอมกลับตายแล้วมั้ง กำลังไปช่วย มา พอแล้ว พอแล้ว ระวัง ระวัง มา ผมมีอันติอะ แช่มาเลย โอ้ย สวย รอดได้ไง
I return stronger than I left.
ยังไงครับ รอแม่งดิ อ้าว โอ้โห โดนเชน ซีซี ชามปุ๊บ สตันต่อ เอาเลยไปรอด ต่อให้มีคิวเอสก็ไม่น่าจะรอดแล้วช็อตนะ อุ้ย ระวังมันโป๊กแรง นั่น เรียบร้อย <laughs> กลับเลย เฮ้ย เดี๋ยว เข้าไปทำไมอะ มาแล้ว มาแล้ว โอเค จริงตาย ฮะ ชาร์จดาวจริงเนี่ยนะ ได้ไง สงสัยฟาร์มจนมีค่าหัว เจส เอาเจสได้ปะ ไปเลย เดินนำเลย นั่น โอ้โห โคตรซีซีบอลลอนฟรีแล้ว เจตาย 50 วิ มีฮิวอยู่ โอเค อุ้ย ไปดิ ไป เอาจริงก็ได้นะ
My skin is crawling.
พร้อมจะอันติแล้วครับจังหวะนี้ เอ้า คิวเดดลั่น เฮ้ย นี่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  ให้เลมาทำไม ให้เลมาให้โดนชาร์จดาวปะ เอ็นดีกว่า อุ้ย โอ้โห เอ้า นี่อะไรอ่ะ โอ้แฟตฟรี มา จบละ มันจบแล้วเพื่อน โอเค เอ็น อุ้ย ระวังโดนช็อกบาร์ ทริปเปิลคิวอะ ทำไร ล็อกมัน โอ้โห ซีซี <laughs> โคตรชอบเลยว่ะ ทีม ซีซี เยอะแบบเนี้ย โอเค ฮิว จีจี real play เดี๋ยวไปดูนะ กด Ctrl 5 มันจะใส่อะไร ต้องซูมก่อน Ctrl 5 ฟึบ เฮ้ย ใส่แว่น แว่นสีทองด้วย เดี๋ยว มันล่อไปหาปลา แกสวย ช่วยหน่อย สวยมาก คนนี้แหละ คนนี้อะไร ตัวนี้ เออ แหม พูดดีเกิน ระวังโดนใครตาย ตะโลให้ละ งั้นผมก็เก็บหมดอ่ะดิ โอเค <laughs> ผมได้ดับเบิลบ๊อบด้วย โอ้โห มันจะเอาป่าวะ ADC ก็ฟรีดีจังหวะเนี้ย ตึ๊ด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  โอ้ ไอเรีย solo queue ดาเลียส ไอเรียเจอดาเลียสมันก็สู้ได้นะ ถ้าหลบไอฮิวตรงปลายขวานมันอะ แบบพุ่งเข้าไปตอนที่มันจะปาดพอดี โอเค สวย ไนเซอร์ ไปเลย โอ้ เซตมา เฮ้ย ชาโค <laughs> แบบ นั่น อุ้ย ได้ปะ สวย ว้าว ได้ซิดด้วย เฮ้ยเราตีผิดตัว เอาไอเดียมาไงวะนะ เฮ้ยอะไรแบบดาเลียสดาเลียสดาเลียส โดนดังแน่เลยวะโอเคแฟด เข้าไปทำไม ไฟมันดังเหรอ เออ เออ มันจะดันต่อไหมเนาะ เฮ้ยมีสิทธิ์ได้1 คิวเนี่ยถ้ามันดันต่อ อันติโอเคสวย nice อุ้ยอุ้ยข้างบนเอาบนดีกว่าเอาบนดีกว่ามา มันจะแฟดอุ้ย สวยจัด ตัวจริงตัวจริงข้างหลัง เอาข้างหน้าวะ มันจุก กลางกลางเอากลางได้ไหม โอ้ <laughs> ยืนออโต้เป็นบอทเลย บอลลอนได้ไหมเฮ้ยอีวลินเราตายนี่หว่าเอาเซตดีกว่า ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่า มาไฟแม่งเลย อุ้ยตัวปลอมโทษโทษโทษ ล่อไว้โอเค โอเค GG ล่อจนไอเดียตีบ้านแตก
Just down the hall, broke down kids who ain't bound to fall. Never would've thought I would've down you all. I thought I hit back deep till I found it all. I got a long.